รวมความสนุกของครูฟอร์ดและเพื่อนๆนะคะ อายุไม่เกี่ยว
ฮักเธอเสมอนะเจ้า
โอ้ย สุดๆ บอกเลย
สาวบ้านนาที่ชื่อแพรรี่ หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดี ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อแพรรี่ หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดี ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อแพรรี่
เยี่ยม
หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดี ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อแพรรี่ หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดี ยังฮักเธอเสมอ
โอ้โห สุดยอดเลยคุณครูฟอร์ด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ผู้สาวไม่มีใจแข็งแล้วนะคะ ดีใจเด้อพ่อพ่อแม่แม่ รอวันแห่ขันหมากนะคะ ก่อนแห่ขันหมากก็ไปงานบวชก่อนเนาะ แห่งานบวชก่อนนะคะ เดี๋ยวได้เจอกันเด้อ FC ถ้าถึงวันนั้นนะคะ นะคะ ตั้งใจไว้แล้วเนาะ จะไปร่วมงานบวชของคุณครูฟอร์ดนะจ๊ะ FC ที่น่ารัก น่ารักเนาะ ตาลุกวาวแล้วนะคะ แม่แม่ FC ชื่นใจสาวๆนะคะ หรือว่าหนุ่มๆนะคะ ที่หมายปองทั้งสาวสวยแล้วก็หนุ่มหล่อนะคะ บอกคำเดียวว่าผิดหวังละเด้อ ดีใจดีใจนะคะ รักจริงนะคะ ก็ต้องหวังแต่งนะจ๊ะ <laughs> น่ารักในสามโลกเลยนะจ๊ะ พ่อพ่อแม่แม่จ๋านะคะ ชื่นใจชื่นใจนะคะ สาวบ้านนาคนชื่อแพรรี่ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวฟังนะคะเนาะ ค่ะ เยี่ยมมากเลย น่ารักเป็นที่สุดในสามโลกเลยเด้อนะจ๊ะ คู่ฮอตแห่งปีเลยแหละนะคะ พ่อพ่อแม่แม่จ๋านะคะ เตรียมเด้อค่ะ เตรียมยกขันหมากนะคะ เจ้าสาวเจ้าบ่าวนะคะ มาฟังอีกทีหนึ่งเด้อจ้ะ
ยังฮักเธอเสมอนะเจ้า สาวบ้านนาที่ชื่อแพรรี่ หากบทเพลงนี้ดัง จงฟังตั้งใจให้ดี ยังฮักเธอเสมอ